วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นวัดประจำรัชกาลที่ หก สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สาม โดยกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพ แต่เดิมวัดนี้เป็นวัดใหม่อยู่ใกล้กับวัดรังสีสุทธาวาส ต่อมาในปีพศสองสี่ห้าแปด รัชกาลที่ หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์และให้รวมเข้าเป็นวัดเดียวกันภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธานสององค์ คือพระพุทธสุวรรณเขต ประดิษฐานอยู่ด้านหลัง และพระพุทธชินสีห์อยู่ด้านหน้า ภาพจิตรกรรมฝีมือขรัวอินโคง นอกจากนี้ยังมีพระไพรีพินาศประดิษฐานอยู่ภายในพระมหาเจดีย์ สาธุสาธุสาธุค่ะ